เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เอง วันนี้เราอยู่ใน map WKC เช่นเคยนะครับผมนะ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาแต่งตัวกันใหม่อีกแล้วนะ เราอยู่ใน map นี้คงไม่มีอะไรอย่างอื่นนอกจากแต่งตัวแล้วล่ะ ให้เราไปที่เสื้อสีแดงด้านซ้ายล่างตรงนี้เลยนะทุกคนนะ แล้วก็หมวดหมู่ที่ผมจะแต่งนะครับ ก็จะเป็นเจ้าหมวดหมู่ Cat Spa เช่นเคยนะครับนะ แล้วก็ตัวละครที่ผมจะแต่งเนี่ยก็คือจะเป็นตัวละครที่ธีมสีดำนะครับนะ แต่ผมน่าจะเลือกไว้สักตัวหนึ่งเฮ้ย ตัวนี้นะครับนะ พยาบาลแมวโอ้ย670 Robux เองเออ น่าซื้อมากเลยอ่ะ ลองใส่ดูสิหน้าตาเป็นยังไง ตัวใหญ่มากไหม ชี่เออน่ารัก ถือเนี่ยก็มีกระเป๋าห้อยตรงขาด้วย แล้วก็มีเข็มฉีดยา อันบักเอฟ <laughs> โอเค ดังนั้นผมตัดสินใจแล้ว ผมจะซื้ออันนี้ แล้วก็กด buy all เลยนะครับทุกคน โอเค ไอเทมทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะ 11 ไอเทมนะครับ อ่ะ กด play ไปเลยนะครับทุกคน เย้ย ปุ๊บ นะ เรียบร้อย ดังนั้นกด equip this avatar เลยนะ กดใส่ไปหนึ่งที นะครับ แล้วลองกด reset ดูนะฮึบ งะ ชิ้นส่วนมาไม่หมด โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปใส่ในเว็บอีกทีนะครับนะ อ่ะ แล้วลอง reset อีกรอบหนึ่ง ปุ๊บ ครบแล้วเรียบร้อยครับ ชิ้นส่วนของตัวนี้ก็มาไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ก็เลยใส่ได้ง่าย ไม่มีปัญหาเหมือนตัวแม่ใหญ่เนาะ โอเค ประมาณนี้เลยครับสำหรับตัวละครพยาบาลน้อยนะ เดี๋ยวเราเอาไปเล่นใน map จุดพักใจดีกว่า ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยละกัน ส่วนใครที่อยากแต่งตัวเหมือนผมนะครับ ลิงก์ map จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม pariwat เองนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map จุดพักใจเช่นเคยนะ แล้วก็ตัวละครที่ผมแต่งไปนะครับ ผมมีกระเป๋าพยาบาลด้วย เป็นคุณหมอตัวน้อยกันดีกว่านะครับนะ คุณหมอที่ฉีดยา ละได้เวลาละทุกคน ได้เวลาผ่าตัดผู้เล่นแล้วผู้เล่นหยอกครับหยอก โอเค เรามาดูกันว่าตัวละครนี้มันจะตกได้กี่คน โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อไอ้นั่นกันก่อนนะครับนะ ไปซื้อมีด แม่งเอ้ย เสียตังค์ซื้อทุกคลิปเลย มีดเนี่ย หลายคนที่ชอบถามผมนะครับ ว่าของแอดมินเนี่ยเอามายังไงบ้างนะ ผมก็อยากจะตอบแบบตรงๆนะแบบผมก็เอามาจากแอดมินนั่นแหละจะให้ผมเอามาจากไหนอ่ะถ้ามันไม่ใช่แอดมินอ่ะจริงไหม โอ้ยเจ๊ ปาดมา จิ้ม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 
อะไรอะใครหันหลังอะ
แทงนี้ก็ได้
ไม่โดนแทงโดนแทงอ่ะ
พูดอะไร ฉันเป็นหมอ
ต้องผิดนะก็แทงชาวบ้านเนี่ย
อ้าวแล้วก็ปาดคอด้วยแหละ
สวัสดีครับพี่
ดีแค่ไหนละ
พี่เรียกผมมา
เฮ้ย
ผิดคนปะจบ
สวัสดีครับพี่
ผิดคนปะจบ
พี่
มีออกซิเจนไว้เนี่ย
จะมาฟันผมนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยใครพูดวะ
เฮ้ยเดี๋ยวอวดเดี๋ยวร้อง นี่
อู้
บังอ่ะ
อุ้ยอู้เลยอู้เลย
มาใหม่เหรอฉลามวานอ่ะ
ไม่พูดด้วย
หรือว่าแอดมินให้
โอ้โคตรใหญ่โคตร
โอเคแอดมิน โอเคแอดมินรู้เรื่อง
ตีมันเขี้ยวอ่ะคนเนี้ย
เอาตีหัวเขาเอาตีหัว
ในเซิร์ฟนี้คนนี้ปกติสุด
หาเรื่องอะไรเนี่ย
เดี๋ยวยายมานะจ๊ะหลานปะ
ขอ
นี่ก็ปกติ ที่เหลือไม่ปกติ อะไรไม่ให้ดูให้ดูกันเดียวพอ ไม่ให้ดูพอแล้ว
โดดกันคอเลย
เออเต็มที่
โอ้ยคนอีสาน
โอ้ยนายทำอะไรแล้วนะ
โอ้ย
นี่นายอยู่นี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาขวดน้ำตีนาย
ได้ดิ
มันยกมือไม่ได้อ่ะนี่แน่นี่แน่ เอ้ยนายเอาดอกไม้ตีเราทำไม
ดอกไม้อ่ะคนบ้านใดเนี่ย <laughs> ดอกไม้คนบ้านใดเลย
นี่แน่ดื่มน้ำสักหน่อยสิ
เนี่ยพี่เมธา
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำอะไรครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยอะไรเหรอ
ฉันกำลังเล่น Free Fire
ครับบอกผมทำไม
แม่
ลูกหัว
น่ารักครับเออ
ไม่มีอะไร
ให้ดอกไม้โชว์เลย นี่ เอาเฮ้ย
ก็
ดอกไม้
เราต้อง
ให้ดอกไม้ได้ โคตรเก่งอ่ะลูบหัวด้วยหนึ่งที บังเลย ขัดขวางความเจริญ บัง ต่อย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 
โชว์ขี้ใครเหรอผมไม่มีขี้ใครครับผมมีแต่สังคัง
ต่อย ลูกมืออะไรนี่ วืบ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 
อาวีอ่ะ
ถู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 
อุ้ยโห
คือว่ามันแหลกๆอ๋อนี่เอง
มีเพื่อนไหม
โอ้พนักงานเซเว่น
พูดเด็กกับว่าต้นเหตุ
พนักงานเซเว่นไม่เอาไม่พูด
เครื่องผมระเบิด พี่ลองเดิน ลองเดิน
โอ้ยโอ้ยพี่ชาย วันนี้ผมเจอผู้เล่นฉีดสเตียรอยด์เกินขนาด แม่งหลังนูนเลย โอ้ยโอ้ยหลังนูนเลย เป็นก้อนเลย
โหลครับพี่ชาย
รูหัวเลย
โหลครับพี่ชาย
ว้าเฮ้ยม้า มีคนแต่งเป็นม้า โอ้ย โอ้ยน่ากลัว เราบอกไปไกลขนาดนี้เลยเหรอนี่แค่เห็นม้าผมก็กลัวแล้วกันดูเฮ้ยใครอะ
ไม่ใช่
เอ้ย เช้า Roblox หรือผู้ชายแยกไม่ออก มาแล้ว พอดีผมเป็นหมอ นี่ไง คนนี้เลยคนแรก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปล้นผมเลยโอ้ยโอ้ย
พี่จะมาปล้นคนอื่นโดยใช้ VR ไม่ได้
เขาแทง
พูดมาก
พี่ปาดคอผมยอมพี่แต่พี่ทำเสื้อเนี่ยไม่ได้เลยพี่ไม่ได้ คือเสื้อเนี่ย คือเสื้อนี้มันมีราคานะพี่มันมีราคานะพี่พี่จะมาปาดตรงที่เป็นรูปกล่องไม่ได้นะพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ปืนอะไรพี่ปืนฉีดน้ำเหรอพี่
นี่ไงฉีดน้ำไม่ละมึง
อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะโอ้
ปืนฉีดน้
พี่ผมขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้แล้วไงขยับไม่ได้แล้วไงขยับไม่ได้แล้วไง
เรียบร้อยแกได้กลายเป็นอนุสาวรีย์จุดพักใจไปแล้ว
พี่
อะไรล่ะ
จาพี่มันขาวมากเอ้ยมันฟ้ามากพี่
สาดน้ำมนต์ได้หมดเลย ตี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 เฮ้ยยืนแสบตา
เฮ้ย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 รถไฟแรงเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยหนีละไม่ตีละ
เฮ้ย
แล้วจะตามมาทำไม
ไม่อ้วนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครมา ผี เขาขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ยมีดอกกุหลาบให้ด้วยดิ
แอดมิน ขออุ้มหน่อยได้ไหม
เอ้ยอุ้มไม่ได้ไม่ให้อุ้ม
ขอโทษ โอ้ยอย่าตีนะ
แอดมินฟังเพลงวันแม่ยัง ต้องฟังนะคิดถึงแม่ แต่พ่อเป็ดหายไปแล้ว
จากมีมเฉย
พ่อเป็ดไปไหนกันแล้วก็ไม่รู้ไปตากผ้า หนีก็ได้ลงคอ
เอ้ยอู้ลงมา
อ๋อจะจับ
ว้าโดนหนีบ แวบ
ทำไมปรับความเร็วการเต้นไม่ได้อะปรับแล้วมันหยุดเต้นให้
แวบ
เนี่ย
มีแมป
ไม่รู้
มีแมป
นี่ก็ปรับไม่ได้
มีแมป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 
ใช่พอปรับแล้วมันหยุดเต้น ต้องให้คนอื่นไปรับ
มีแมป มีแมปมีแมปมีแมปตีมเป็นหมอแต่ไม่เห็นทำอะไรเหมือนหมอเลยวะกู เฮ้ยแอบคุยอะไรกันสองคนน่ะแจมเลย โอ้ย ลูกหัวเลย